สร้างเศรษฐกิจไทยให้มั่งคั่ง สร้างชีวิตคนไทยให้มั่นคง ก้าวสู่แนวหน้าทางเศรษฐกิจในเวทีโลก พี่น้องครับ สโลแกนนี้ช่างโดนใจผมจริงๆครับ แต่ว่าด้วยความที่ตัวผมเองเป็นแค่คนหนุ่มตัวเล็กๆคนหนึ่ง จากกาฬสินธุ์เขต6จากบัวขาวเขาวงนาคูครับพี่น้อง เบื้องต้นผมคงที่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์อะไรในระดับประเทศในระดับโลกหรอก เพราะว่าผมมีเรื่องที่ต้องพิจารณาเร่งด่วน มีเรื่องสำคัญคอขาดบาดตายสำหรับผม ในฐานะลูกหลานเมืองกุสิมนารายณ์สโลแกนที่ว่าสร้างเศรษฐกิจให้มั่งคั่ง ผมคิดถึงบ้านเราแล้วมันสะท้อนสถานใจครับพี่น้องครับ เพราะว่าข้อมูลของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ พบว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา เป็นจังหวัดที่ติดอันดับ1 ใน 3จากท้ายของประเทศ ที่ประสบปัญหาความยากจนซ้ำซากซ้ำซ้อน จนแล้วจนอีก จนซ้ำซ้อน จนแล้วไม่เลิกจนสักที เป็น 20 ปีแล้วครับพี่น้องครับ ปัญหานี้มันถึงเวลาที่เราจะต้องนั่งพิจารณา นั่งคิด นั่งวิเคราะห์ นั่งถกเถียงกันจริงๆจังๆได้หรือยัง เพราะว่ากาฬสินธุ์เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า เมืองน้ำดำดินดำน้ำชุ่ม ปลาช่อนในแม่น้ำปาวเนี่ยตัวใหญ่เท่าจระเข้มันอุดมสมบูรณ์ขนาดนั้น มันสนุกกินปลากินปูพี่น้องครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เราพัฒนาบ้านเรามาแบบไหน เราบริหารบ้านเมืองเรามาแบบไหน จนได้ลำดับสุดท้ายของประเทศไทย ซ้ำร้ายกว่านั้นอำเภอเขาวงได้อันดับสุดท้ายของกาฬสินธุ์ซะด้วย มันน่าเจ็บช้ำเจอครับพี่น้องครับ ในฐานะคนผู้ไทยผมกับผู้ไทยน้ำเดียวเฮานี่ล่ะ เขาวงเฮามั่งคั่งโดยทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งป่าทั้งน้ำเฮาได้วัฒนธรรมผู้ไทย ได้วัดวังคำอารยธรรมมาเรื่องมาหลังกันกระดอ เปลี่ยนเป็นการท่องเที่ยวเปลี่ยนเป็นเศรษฐกิจเปลี่ยนเป็นผลิตได้มากมายมหาศาล มันเกิดผลิตขึ้นกับเฮาเฮาคือได้ที่โล เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าเฮาจะต้องมาตระหนักพิจารณาร่วมกันจริงๆจังๆแล้ว วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน วิเคราะห์ปัญหาของเรา เราควรจะทำยังไง เพื่อพลิกฟื้นบ้านเรา ยังไม่ต้องรวยหรอก แต่ว่ามันต้องให้มันดีขึ้น ไม่ใช่ทุกข์ยากลำบากกันอยู่อย่างนี้ได้ที่โหล่ของประเทศไทย มันน่าเจ็บใจพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ขนาดเนี้ยประเด็นที่สองครับทำชีวิตคนให้มั่นคงคำว่ามั่นคงเนี่ย ถ้าพี่น้องฟังคลิปผมตลอดมาเนี่ย พี่น้องจะสังเกตว่าผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ คือความมั่นคงในชีวิตของประชาชนครับพี่น้อง ผมให้ความสนใจทุ่มเทศึกษาแหละผมเป็นนโยบายของผมเลย ที่อยากจะเฮ็ดก็คือเรื่องรัฐสวัสดิการครับเฮ็ดจังไดเฮาจึงดูแลผู้เฒ่าดูแลเด็กน้อย ดูแลคนว่างงาน ดูแลคนเจ็บป่วยเฮ็ดจังไดเฮาจึงจะมีชีวิตที่มั่นคง ไม่ต้องอยู่ในความหวาดผวา ไม่ต้องอยู่ในความกลัว ว่าพรุ่งนี้จะมีข้าวให้ลูกกินไหม เดือนหน้าฉันจะตกงานไหม ข้าวออกมาราคาตกต่ำเป็นหนี้เป็นสินจะอยู่ยังไง จะทุกข์ทรมานจะถือเขามายึดบ้านยึดเฮือนบ่ไฟไหม้บ้านนี่ระบบสวัสดิการสังคมจะซอยดูแลได้ นี่ครับพี่น้องครับ เรื่องนี้เนี่ยเฮาต้องเป็นต้องพิจารณาอย่างจริงจังแล้ว เฮาต้องลงมือเฮ็ดอีหลีอีหลอแล้ว เฮาสิปล่อยอยู่จั่งซี้ล่ะให้พี่น้องประชาชนเฮาทนทุกข์ทรมานเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบนี้ มันบ่ไหวแล้วเด้ครับ ความมั่นคงในชีวิต พี่น้องชาวนาคูเฮาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ เฮ็ดแหล่งท่องเที่ยว เฮ็ดอิหยังต่างๆ แต่มีความผันผวนอยู่กับเศรษฐกิจ ยิ่งเกิดโควิด จักสิตกงานมื้อใด เฮาสิมีชีวิตอยู่รอดต่อไปจั่งใดครับพี่น้องครับ นี่คือเรื่องของความมั่นคงของชีวิต ข้อสุดท้าย สร้างเศรษฐกิจประเทศไทยให้ยิ่งใหญ่ระดับโลก ส่วนผมเอง ผมบ่ขอเว้าฮอดระดับโลก แต่ผมขอเว้าฮอดระดับประเทศ อำเภอกุฉินารายณ์บัวขาวเฮา มีทำเลที่ตั้งที่มีความเหมาะสม เพราะว่าประตูจากอินโดจีน เวียดนามเข้ามาที่ลาว เข้ามาที่มุกดาหาร จั่งใดก็ต้องผ่านเฮาพี่น้องครับ จากฝั่งสกล จากฝั่งนครพนม สิมาสู่เขตร้อยเอ็ด ซึ่งร้อยเอ็ดนี่ต่อไปจะมีความเจริญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตเศรษฐกิจพิเศษทุ่งกุลาร้องไห้ เฮามีความจำเป็นต้องนั่งวิพากษ์วิจารณ์ นั่งคุยกันอีหลีอีหลอแล้ว ว่าเมืองที่มีศักยภาพทำเลที่ตั้งดีอย่างบัวขาวเนี่ย เราจะปล่อยให้กุฉินารายณ์ได้ที่โหล่ของประเทศไทยไม่ได้ เรายอมไม่ได้ มันต้องแก้เรื่องนี้คอขาดบาดตายครับพี่น้องครับ ผมอยากเข้ามาผลักดันเรื่องนี้ให้กุฉินารายณ์กลายเป็นเมืองสำคัญของการคมนาคม ของการท่องเที่ยว ของอุตสาหกรรม ทำเศรษฐกิจเราให้มั่งคั่ง ทำชีวิตพี่น้องเราให้มั่นคง ผลักดันกาฬสินธุ์เขต 6 ให้มีที่ยืนในระดับประเทศ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ